เครื่อง 3000 ตัวท็อปเลยดูแอร์ เดี๋ยวมาดูตอนอัตราเร่งตอนขับดู โทษทีครับลืมเบรกมือ ตอนนี้เกียร์หนึ่งอยู่นะครับดูเกียร์ได้เลย เกียร์3นะเกียร์3โอ้โหสัตว์4รอบยังไม่ถึง 3,000 รอบไป120แล้ว เหลือแต่ทางหมดก่อน เดี๋ยวดูตอนเกียร์3อีกทีอ่ะ เดี๋ยวจัดแค่4เกียร์แล้ววิ่งสัก 150พอแล้วไปนับเอาเองว่าเกียร์5เกียร์6มันจะวิ่งเท่าไหร่ พร้อมยังนี่เกียร์3นะดูที่ไมค์ได้ ไปเลย เกียร์4นะเกียร์4หลบดิ ไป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 เกียร์4เกียร์4เกียร์4เหลือเกือบ106ไอ้สัตว์
ถ้าไม่ยกเมื่อกี้เราหกแน่นอน
ไม่เหลือ